ราศีมีนอยู่ท่ามกลาง ความคลุมเครือและไม่ชัดเจน วันๆคุณต้องมาคอยเดาใจ เดาความคิดคนรัก แต่ยิ่งเดาก็ยิ่งทำให้คุณสับสน เพราะว่าคนรักอัจฉริยะปั่นหัวป่วนประสาทคุณ เขาเป็นคนที่ปลิ้นปล้อนตลบตะแลง เหมือนน้ำกลิ้งบนใบบอน คุณก็คงกำลังสืบหาความจริง และต้องจับเขาให้ได้คาหนังคาเขา ต้องให้เห็นความผิดเป็นประจักษ์เพื่อให้เขาเถียงไม่ได้ บางครั้งราศีมีนเหนื่อยหน่ายใจกับปัญหาสุดๆ ขอเชิญทุกคนมาเป็นเพื่อนกันด้วยการกด subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ โปรดช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่อง Tarottt Horo ด้วยการกดไลค์กดแชร์ หรือมอบกำลังใจด้วยการคอมเมนต์ทักทายพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หากสนใจปรึกษาส่วนตัวติดต่อจองคิวทางไลน์นี้นะคะเมื่อชมคลิปจบแล้วหากพึงพอใจผลงาน และท่านใดต้องการมอบรางวัลเป็นสินน้ำใจให้อาจารย์ ขอเชิญกดที่ไอคอน Super Thanks ด้านล่างคลิปนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณ และซาบซึ้งในน้ำใจของทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีมีนคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึง 13 เมษายนค่ะ คุณผู้ชมคะ คอนเซปต์เนื้อหาของคลิปนี้ เป็นการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์มีจุดประสงค์เจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของ 12 ราศีค่ะ ดังนั้นจึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรัก และกำลังเผชิญปัญหานะคะ ส่วนคุณผู้ชมที่มีชีวิตรักสมหวังสมปรารถนาอยู่ดีมีสุขแล้ว หรือผู้ที่สิ้นสุดความสัมพันธ์ไปแล้ว ชีวิตคุณไม่เข้าข่ายความหมายของไพ่นะคะ แต่ถ้าหากว่าสนใจคลิปนี้ ถือว่าคุณมาชมเพื่อเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะ เอาละชาวราศีมีน เรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์ซึ่งอาจารย์จะเรียบเรียงบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีน เรื่องมีอยู่ว่า ในวันนี้ราศีมีนบางคนไม่เชื่อถือคำพูดของคนรักอีกแล้ว เพราะที่ผ่านมาคนรักมีพฤติกรรม พูดอีกอย่างทำอีกอย่าง คุณผิดหวังเสียใจกับคำพูดของเขามามากพอแล้ว เขาไม่เคยทำได้ตามที่เขาพูด แม้ว่าทุกวันนี้คนรักยังคงใช้คำพูดหว่านล้อมคุณ เพื่อให้คุณคล้อยตามเขา แต่ด้วยการที่คุณผิดหวังมามากพอแล้ว คุณจึงไม่เชื่อน้ำคำของเขาอีกแล้ว แต่ถึงกระนั้นถ้ายังไม่ถึงขั้นร้างลาเลิกลากัน ยังคงจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันต่อไป คุณก็อยู่กับเขาด้วยความหวาดระแวง เมื่อราศีมีนยังอยู่ท่ามกลางปัญหาและความหวาดระแวง คุณก็อดไม่ได้ที่จะหวนกลับไปคิดถึงเรื่องราว วีรกรรมของคนรักที่เคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจ ราศีมีนคิดวนไปวนมาเพื่อย้ำเตือนตัวเองว่าคุณถูกหลอกต่างๆนานาฉะนั้นคุณต้องทันเขาทุกเรื่องอย่าปล่อยให้เขามาหลอกคุณอีกแต่การที่คุณเฝ้าย้ำคิดย้ำทำแบบนี้ก็จะส่งผลให้การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนรักไม่มีความสุขและคุณยังเฝ้าถามตัวเองว่าคุณจะจมปลักอยู่กับคนที่ไม่มีความจริงใจไปเพื่ออะไรคืนคุณยังอยู่กับเขาแบบนี้เทียบเท่ากับว่าถึงเขาหลอกแต่คุณเต็มใจให้หลอกถือได้ว่าคุณไม่รักตัวเองและคุณเป็นคนโง่ในขณะที่คุณสับสนในความคิดของตัวเองจึงส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่าคนรักทำให้คุณรู้สึกเสียศักดิ์ศรีมากกลายเป็นว่าการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนรักคุณต้องยอมเสียศักดิ์ศรีปล่อยให้เขาหลอกคุณครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วคุณไม่เคยเอาเรื่องเขาจริงๆจังๆคุณเป็นแบบนี้ทำให้คนรักได้ใจจึงไม่รู้จักสำนึกคุณจึงคิดว่าไม่ควรปล่อยให้คนรักกระทำย่ำยีหัวใจของคุณอีกแล้วและคุณควรลุกขึ้นมาต่อกรกับเขาสักตั้งหนึ่งเพื่อเรียกศักดิ์ศรีกลับคืนมาแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณจะไปต่อกรกับคนรักถือว่าคนรักเขาก็แสบพอตัวหากว่าคุณไม่ยอมเขาก็อาจจะทำให้เกิดปัญหากันแล้วสถานการณ์มันก็จะรุนแรงลุกลามบานปลายใหญ่โตเพราะว่าเขาเป็นคนประเภทเห็นแก่ตัวและเอาแต่ใจตัวเองไม่รับฟังไม่มีเหตุผลเพราะขณะสถานการณ์ปกติ การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาก็ยากอยู่แล้วแล้วยิ่งถ้าหากว่าคุณไปมีปัญหากับเขาคนรักก็ยิ่งแผลงฤทธิ์ไปใหญ่ที่ผ่านมาถ้าคุณต้องการให้เรื่องมันจบคุณต้องเล่นแผนเจ็บตัวยอมเป็นฝ่ายสงบปากสงบคำซะแต่ถ้าครั้งนี้คุณคิดจะต่อกรกับคนรักแน่นอนคุณต้องย้อนถามตัวเองว่าคุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะมีปัญหากับคนรักและมันจะคุ้มไหมต่อมาไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า ราศีมีนอยู่ท่ามกลางความคลุมเครือและไม่ชัดเจนวันๆคุณต้องมาคอยเดาใจเดาความคิดคนรักแต่ยิ่งเดาก็ยิ่งทำให้คุณสับสนเพราะว่าคนรักอัจฉริยะปั่นหัวป่วนประสาทคุณเขาเป็นคนที่ปลิ้นปล้อนตลบตะแลงเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบอนคุณก็คงกำลังสืบหาความจริงและต้องจับเขาให้ได้คาหนังคาเขาต้องให้เห็นความผิดเป็นประจักษ์เพื่อให้เขาเถียงไม่ได้บางครั้งราศีมีนเหนื่อยหน่ายใจกับปัญหาสุดๆคุณไม่นึกเลยว่าคนที่คุณเคยรักสายใยความผูกพันที่มีต่อเขากลายเป็นพันธนาการผูกมัดคุณกับเขาเอาไว้ถ้าคุณน้อยใจมากๆก็พลานคิดไปว่าเหมือนคุณดันทุรังเคี่ยวเข็นให้เขามาเป็นคู่ชีวิตของคุณบางทีก็อาจหมดรักคุณแล้วก็ได้แล้วคุณจะทู่ซี้อยู่กับเขาทำไมสุดท้ายชาวราศีมีนคะโอ้ยราศีมีนขึ้นชื่อได้ว่าเป็นราศีมโนเก่งและดราม่าเก่งด้วยทำไมถึงเป็นแบบนี้เพราะดาวประจำตัวของชาวราศีมีนคือดาวเนปจูนมีอิทธิพลให้ราศีมีนเป็นคนมีจินตนาการสูง เหมาะกับอาชีพศิลปิน นักเขียนแต่งนวนิยาย แต่งเพลง ผูกร้อยเรื่องราวเก่ง แต่ถ้าหากว่าเป็นทางด้านลบ ก็จะกลายเป็นคนฟุ้งซ่าน คิดมาก และอ่อนไหวง่าย เจ้าน้ำตา และพอคุณมาเจอเรื่องราวผิดหวังเสียใจ ยิ่งทำให้คุณชอกช้ำใจ และรู้สึกสงสารตัวเอง พานจะเป็นโรคซึมเศร้า หลายต่อหลายครั้งราศีมีนคิดว่า คุณควรทำจิตใจให้เข้มแข็ง แล้วตัดใจไปจากคนรักซะ มันง่ายกว่าที่คุณจะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆ เพราะดูทรงแล้วมันยากมากที่จะดึงใจคนรักกลับคืนมา ถ้าหากว่าราศีมีนมีปัญหากับคนรักว่าด้วยเรื่องการนอกใจกัน มีมือที่3เข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ ครั้งนี้ราศีมีนอาจทนไม่ไหวจริงๆ ในที่สุดแล้วคุณอาจยื่นข้อเสนอเพื่อตกลงกับคนรัก คุณจะถามเขาให้รู้เรื่องว่าระหว่างคุณกับมือที่3เขาจะเลือกใคร ถ้าเขาเลือกคุณ เขาก็ต้องไปจบกับมือที่3ให้สิ้นซาก กำจัดมือที่3ออกไปจากเส้นทางรักเราซะ แต่ถ้าหากว่าคนรักลังเลใจ คุณจะถือว่าความรักมันจืดจางลงแล้ว งั้นคุณก็ควรตัดใจ คุณจะเป็นฝ่ายเดินออกไปจากเขาเอง แต่ตอนนี้ราศีมีนกำลังใคร่ครวญคิดพิจารณาให้รอบคอบเสียก่อน ก่อนที่คุณจะทำอะไรลงไป เพื่อที่คุณจะได้ไม่มาเสียใจทีหลัง เอาละชาวราศีมีนคะ เดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะชี้แนะชาวราศีมีนว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีมีน Reconciliation อาจารย์จะตีความหมายว่า ราศีมีนบางคนอาจตกลงกับคนรักได้ แม้ว่าในตอนแรกคุณเหนื่อยหน่ายใจมากกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น และอยากจะปล่อยมือจากคนรัก แต่พอคุณเอาจริง คุยกับคนรักอย่างจริงจัง สามารถกระแทกจิตสำนึกของคนรักได้ เขากลัวสูญเสียคุณไป เขาก็ลดความพยศลง กลับมาอยู่ในร่องในรอย ถ้าหากว่าราศีมีนคนใด ปรับความเข้าใจกับคนรักได้ อาจารย์ก็ดีใจด้วยนะคะ ส่วนราศีมีนที่ทนไม่ไหวแล้ว ไม่อยากอยู่กับคนงี่เง่าอีกแล้ว ถ้าคุณคิดแบบนี้แน่นอนว่าคุณคงตัดสินใจจบสิ้นสุดความสัมพันธ์ และไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าราศีมีนบางคนอาจได้เจอคนรักเก่า เอาละราศีมีน เราจะมาดูกันใหม่ในเดือนหน้าว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีมีนในเดือนหน้านะคะ